อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกๆ คน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับเวลานี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราตั้งใจฟังและก่อนที่เราจะรับฟังก็ขอให้พวกเราทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 25 มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงให้ความรักของเราห้อมล้อมเจ้าไว้ภายใต้พระสิริของเรา จงนิ่งสงบอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ใกล้ของเรา และรับเอาสันติสุขจากเรา ลูกเอ๋ยช่วงเวลาที่เจ้าเข้ามาหาเราด้วยใจที่สงบนี้ อยู่เหนือกาลเวลาใดๆและผลที่เกิดจากการ ใช้เวลาด้วยกันกับเราก็มากเกินกว่าที่เจ้าจะนึกฝันได้ จงถวายเวลาของเจ้าอย่างเป็นเครื่องบูชาแก่เรา แล้วคอยดูเถิดว่าเราจะอวยพรเจ้าและผู้ที่เจ้ารักมากมายสักแค่ไหน เมื่อเจ้าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เจ้าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก ผ่านทางความสัมพันธ์อันสนิทสนมของเรา เราจะปั้นเจ้าให้เป็น ไปตามอย่างที่เราตั้งใจ สิ่งที่เจ้าต้องการทำก็คือ ขออภัยค่ะ สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือ ยอมให้เราเป็นผู้สร้าง ปั้นแต่งและทำงานในตัวเจ้า จงอย่าฝืนหรือเร่งงานนั้นเลย แต่จงชื่นชมกับจังหวะชีวิตที่เราเป็นผู้กำหนด ลูกที่รักของเรา จงจับมือเราไว้ด้วยความเชื่อใจ เหมือนเช่นเด็กเล็กๆที่จับมือพ่อแม่ แล้วหนทางข้างหน้าของเจ้าจะเปิดออก ให้เจ้าเดินไป ทีละก้าว อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำ ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 15 เพราะฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไปโดยทางพระองค์นั้นคือถวายผล จากปากที่ยอมรับเชื่อนามพระองค์ 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 18 แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วเพราะมองดูพระรัศมีของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ สดุดีบทที่ 73 ข้อ 23 24 ถึงกระนั้นก็ดีข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอพระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติ อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและเมตตาห่วงใยพวกลูกทุกคนตลอดมา ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูก ตลอดไปพระองค์ได้ทรงตรัสกับทุกคนว่าลูกที่รักของเราจงจับมือเราไว้ด้วยความเชื่อใจเหมือนเช่นเด็กเล็กๆที่จับมือพ่อแม่แล้วหนทางข้างหน้าของเจ้าจะเปิดให้เจ้าก้าวไปทีละก้าวทีละก้าว พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกรัก พระองค์พระเจ้าของลูก และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ลูกอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตลูกทุกคนต้องการ ขอได้รับ พระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่าสิ่งใดในชีวิตของลูกทุกสิ่งที่ลูกมีเป็นเพียงของที่ชั่วคราว แต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงยืนนานเพราะรักวิเศษเช่นนี้ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อลูกจะรักพระองค์มากกว่าสิ่งใดในชีวิตลูก ทุกสิ่งที่ลูกมีเป็นเพียงของที่ชั่วคราว แต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่น รักแท้ในพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาล ลูกรัก พระองค์สุดจิตสุดใจ ขอให้พระองค์นั้นที่จะสถิตอยู่กับลูกอย่าได้ทอดทิ้งลูกๆทุกคน ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกคนและครอบครัวของทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ และที่ผ่านมาก็ขอขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงปกป้องคุ้มครองทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจมาอาการมา ทูลอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าซึ่งขณะนี้ประเทศไทยได้รับภัยพิบัติจากสงครามและเหตุการณ์ร้ายๆอยู่เสมอ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองให้ภัยพิบัติต่างๆจงหมดไปจากประเทศไทยให้สงคราม จงเลิกล้างที่จะไม่ก่อขึ้นมาอีก ขอพระองค์ทรงปกป้องทุกคนที่อยู่ชายแดนที่จะหลุดพ้นจากภัยจากสงครามด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าทุกคนจะได้กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัว ลูกสงสารทหารตำรวจ ที่อยู่ชายแดนที่ได้รับภัยจากสงครามขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องพวกเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงนำพาในการเลือกตั้งครั้งนี้ขอให้พระองค์ได้โปรดประทาน ผู้ที่มีความรู้มีความสามารถเข้ามาเป็นผู้นำของประเทศด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และขอให้พระองค์นั้นทรงเมตตา ให้ คนไทยหลุดพ้นจากโรค ระบาดต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้และภัยจากธรรมชาติจงหมดลงพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้ประเทศอิสราเอลหลุดพ้นจากภัยพิบัติจากสงครามและ ภัยจากธรรมชาติขอพระองค์ทรงปกป้องประเทศสหรัฐอเมริกาให้หลุดพ้นจากวิกฤตร้ายๆขณะนี้ภัยจากธรรมชาติได้เกิดขึ้นอย่างรุนแรง มีหิมะตกและทำให้การเดินทางออกจากบ้านเป็นอันตราย ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ทุกคนที่สหรัฐอเมริกา ไม่ว่า จะเดินทางไปไหนมาไหนหรือทำอะไรขอพระองค์ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองพวกเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และอวยพระพรให้สิ่งร้ายๆได้หลุดไปจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยเถิด และขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศที่กำลัง มีภัยจากโรคระบาดที่ร้ายแรงจากประเทศอินเดีย และ หิมะกำลังตกอยู่หลายๆประเทศด้วยกันขอให้พระองค์ทรงเมตตาให้ทุกประเทศหลุดพ้นจากภัยพิบัติจากธรรมชาติและโรคร้ายด้วยเถิด พระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกประเทศได้นอกจากพระองค์ผู้เดียว ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกคน และทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดี พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนจะ รับใช้พระองค์และที่จะนำพาให้ทุกคนมารู้จักพระองค์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ